อะไรนะครับ
สี่ห้วยสิงห์ค่ะ ชายนะคะ 12 ปีชาย 80 เมตร 4โคกไซค่ะ 5บ้านโพค่ะบ้านโพพร้อมเนาะเดี๋ยวโคกไซนะคะ 12 ปีชาย 80 เมตร 5บ้านจานค่ะ 6สตรีวิทย์ค่ะ
ดีดเลยดีดไปเลยดีดไปเลยเร็ว
นี้นะคะสตรีวิทยาสมาคมนะคะ
ไม่ทันเด็กดอก ลื่น
รายการที่สุดมอบรางวัลนะครับ
100 เมตร
4 คูณ 20 เมตรอนุบาลชายนะครับโคกไซพวงตึกคณา โคกไซพวงตึกคณาครับ
ไปค่ะรายการที่036นะคะ100
เข้าเส้นใจนะครับบ้านคณา
ขนาดมอนค่ะ นะคะประชาสัมพันธ์ถึงนักกรีฑารุ่นมัธยมศึกษาทั้งสองโรงเรียนทั้งชายและหญิงนะคะ
ไปเลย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 เยี่ยมมากเยี่ยมมากไปเฮ้ย
อยู่ที่
แตรวแล้วก็ตชดครับรายการต่อไปนะครับ
โอ้ยบ้านภูมิเอ้ย
ปล่อยออกมาแล้วครับประถมศึกษาหญิงอังกรนำมานิดหน่อย
เร็วเร็วเร็วแยกยืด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 
อังกรตชดแล้วก็น่าจะเป็น ยาวครับพวงตึกนำมานิดหน่อยโคกใส่พวงตึกพวงตึกโคกใส่ครับ เข้าเส้นใจเป็นน่าจะเป็นโคกใส่
ลื่น
แล้วครับป.5 ป.6 นะครับ80 เมตรป.5 ป.6 ชายนะครับ เร็วแรงนะครับ ปล่อยมาสะดุดเล็กน้อยนะครับพื้นลื่นตชดตาตุมกับขนาดมอน
โอ้โห
ดีเลยดีไปดีไปหยุดหยุด
ควบกันมาโอ้ตชดสับยาวๆครับหายนิดเลยนะครับตชดขนาด ปล่อยออกมาแล้วครับ100 เมตรหญิงป.5 ป.6 นะครับ ควบมานี่ก็น่าจะเป็น โคกไซกับ ไม่แน่ใจนะครับสีฟ้าห้วยสิงห์นะครับ แล้วก็ที่3เป็นพวงตึกนะครับ
เชิญครับ
ปล่อยออกมาแล้วครับฮีทที่2นะครับขนาดมอน โอ้ที่แรงขึ้นมาน่าจะเป็นบ้านจานนะครับนี่บ้านจานตชดแล้ว
เร็ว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 ดีไปดีไป
ขนาดมอน
ดีโอ้
โอ้
ย
ลงไปครับเป็นตชดแล้วก็บ้านจานนะครับออกมาภูมิยพัฒนา โอ้ขนาดแรงขึ้นมาครับขนาห้วยสิงห์ขนาแรงขึ้นมาเป็น โอ้มันจากตรงนี้น่าจะเป็นขนาแหละ
โดยคุณครูอ้อกับครูแบงค์นะคะตอนนี้คือตามมาครบแล้ว
เสียงนกหวีดปล่อยตัวมาวิ่งตชดตาตุ้มเช่นเคยครับ ทีนี้ต่อชดกับขนาดมอนแรงขึ้นมาคืออังกอร์ครับ
เร็ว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 ชนะแล้วไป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 
เอาละครับขนาดมอนแรงขึ้นมาได้เลยโอ้ดูตรงนี้น่าจะเป็นขนาดมอนนะ เดี๋ยวนกหวีดปล่อยตัวออกมา ก็ยังดูไม่ออกนะครับสูสีนะครับโคกใส่กับบ้านจานโคกใส่นำนิดหน่อยส่วนตะเลียวไม่วิ่งแล้ว
โอเคโอเค
นะครับเป็นโคกใส่บ้านจานนะ
ไม่เป็นไรเดินไปเดินไปเดินไป
สี่สตรีวิทย์ค่ะสตรี
ออกปล่อยออกมาครับปิดต่อจะดอควบยาวขึ้นมา บ้านจานตามมาติดๆเข้าสู่5 เมตรสุดท้ายเป็นตาแตรวบ้านจานแล้วก็โคกใส่
ปีชา
ปล่อยออกไปนะครับหมายที่หนึ่งเข้าสู่โค้งแรกครับยังสับกันได้ดีนะครับยังดูไม่ออกนะครับ โอ้เป็นบ้านคานาครับสับยาวขึ้นมาจากวันที่ส่งให้ไม้ที่สองลื่นล้มเล็กหน่อยไม่เป็นไรนะครับไม่ตัดลูกคนอื่นโอ้พวงตึกครับโอ้ลูกที่สองของพวงตึกควบยาวขึ้นมาเข้าสู่ไม้ที่สามเลื่อนนิดหน่อย
เมตร10ปีชัยโรงเรียน
ผ่านโค้งสุดท้ายมา มองหาลูกตัวเองมองหาเพื่อนด้วยไม่รู้มองอะไรนะครับก็วิ่งวิ่งยาวๆมาให้เพื่อนเข้าสู่ไม้สุดท้ายสาบยาวๆแข่งการพวงตึกโคกไซ โคกไซพวงตึกไม่รู้ใครได้นะครับดูตรงนี้ดูไม่ออกนะครับ
เดี๋ยวดู VAR ครับ
ครับ
อากรบอกว่า ให้คนอื่นบ้าง
ระวัง
ปล่อยออกมาแล้วครับป.3 ป.4 ฮีทที่2นะครับวิ่ง4 คูณ 50 เมตรเข้าสู่ ไม้ที่2เป็น
เอาให้ตรงลูก
โอ้แล้วจะปล่อยตัวมาเป็น อังกอร์นะครับมาแรงนี่สีเขียวนะครับเข้าสู่ไม้3สตีโอ้สีม่วงนำแซงขึ้นมาแล้วนะครับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านตาตุมครับควบยาวๆครับ หุ่นได้เปรียบด้วยเข้าสู่คนที่4สับแล้วก็ วิ่งเข้า อย่างง่ายได้นะครับ
ครับผม
ต่อชดขนาดมอน บ้านจานครับ ไปออกไปแล้วครับป.3 ป.4 4 คูณ 50ครับ ควบยาวๆโอ้บ้านขนาดน่ากลัวมากนะครับในชุดสีชมพูนี่
โอ้ยลื่น
ส่งไม้คนแรกเลยนะครับ
โอ้ยลื่น
เข้าสู่ไม้ที่สองวิ่งควบยาว
โอ้โหโกแมนจูโกแมนจู
ส่งให้ไม้ที่สามก็จะเห็นนะครับว่าใครได้เปรียบเสียเปรียบเท่าไหร่นะครับคานาสับยาวๆสับยาวๆโอ้บ้านภูมิครับเขาโค้งในร่วมเลยนะครับจังหวะนี้โอ้ เข้าสู่ไม้ที่สี่นะครับ โคกใส่ ภูมินิยมพัฒนาแล้วก็คณานะครับ
อ่ะครูดาวครับเหมือนจะไม่เป็นกลางนะครับ
อะไรนะครับ ไม้สอง
ปาแกรวทับตัดตชด อังกร อังกรไม่มีนะครับช่องวิ่งที่
ที่สี่ไม่มี
4นะครับไม่มี ช่องวิ่งที่4ปล่อยว่างเลยนะครับคุณครูวุฒิ
เด็กหญิงโอเด็กหญิงพิมพ์ค่ะ
ช่องวิ่งที่4อังกรไม่มี
เขาบอกว่าเขารู้
ช่องวิ่งที่4อังกรไม่มีเจษฎากรพูดนะครับ เป่าเสร็จก็ นะครับเหมือนมีอารมณ์ อ๋อหมดหน้าที่
หืม
ท่านใดที่เป็นกรรมการ
เอาละไม้หนึ่งปล่อยออกไป ก็ยังดูไม่ออกนะครับเอาเป็นลูกในนะครับขนาดมอนนะครับควบขึ้นมาส่งไม้ได้ไวด้วยนะครับนี่ สับยาวยาวยาวขึ้นมา สีม่วงทางนู้นของใครเนาะบ้านจานบอกสีม่วงทางนู้น สีม่วงบ้านจานเป็นทั้งสีม่วงสีเหลืองนะครับนี่ ตัวเสื้อเยอะนะครับขนาดมอนครับตอนนี้ครับ ย้อนกลับไปรับไม้รวบเข้าทางในเป็นยังไงครับ
ไปเลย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 
คุณดาวครับขณะนอนไปตรวจโดบด้วย
สับแบบ
คะแนนมอโอเคไหมนี่
โอ้โหสุดยอดเลยนะ
ไอ้เป๊กไม่ใช่ไอ้เป๊ก
เด็กชายเป๊กนะฮะนี่ ไม่ใช่ปู่ย่าตายายมาดูกันนี่
ไอ้รัก
ระวัง
แล้วว่าเร็วที่สุดในโรงเรียนนะคะ
เอาออกไปแล้ว
แต่ออกไปแล้วครับ ฮีทที่หนึ่งของป.5 ป.6 4 คูณ 50 เมตรหญิง
ที่046ไปเป็นที่
ขนาดส่งไม้แล้วก่อนครับ เอาวิ่งรบขึ้นมาคือพงตึกกับบ้านภูมิน่ากลัวครับลูกในครับ
ภูมินะภูมิจะชนะจะน้อยนะภูมิ
เข้าสู่ไม้ที่สาม
ชนกัน
เป็นพวงตึกกับบ้านภูมิเข้าร่วมมาแข่งขันโอ้พงตึกลื่นนะครับภูมินิยมแซงขึ้นมาเข้าสู่ไม้ที่สี่ภูมินิยมได้ไปเข้าสู่ไม้สุดท้าย ภูมินิยมวิ่งไปโค้งใส่ แล้วก็เป็น พวงตึกนะครับภูมินิยมโค้งใส่พวงตึกครับ
3ตชด ช่องวิ่งที่4อังกร ช่องวิ่งที่
ไอสัตว์เขาให้มึงไปถ่ายรูป
5บ้านจาน ช่องวิ่งที่6สตรีวิทย์นะครับ
นี่คือตัวความหวังครับ
ขนาดมอนมีตัวประกบ2คน
โอเค เยี่ยมมาก
คุณครูเจษฎากรครับ
แปลอยู่ไหมเอ่ยยางมาทางพี่
ระวัง
โอ้โหครับไปแล้วฮะตอนนี้
ปล่อยออกมาแล้วครับฮีทที่สองนะครับ จับตาดูทางตชดตาตุมนะครับส่งไม้โอ้ส่ง เรียบร้อยครับรวบขึ้นมาสูสีกันกับอังกรนะครับ ลู่ไหนครับต่อ โอ้ขนาดมอนครับตอนนี้มาแล้ว
โอ้โห
ควบเข้าสู่โค้งสุดท้ายโอ้สนุกนิดหน่อยครับ
ตชด
ตชดส่งไว้ วันนี้ก็วิ่งลวดเดียวครับตชดตาตุมขนาดมอนและบ้าน้ตาแถวทับดา
โอ สุดยอดนะครับขอเสียงปรบมือ ระวัง
เอาละครับ ประถมศึกษานะครับป .5 ป .6 ชาย4 คูณ 50 เมตรวิ่งมาจังหวะนี้เข้าสู่โค้งแรกมาดูรับส่งไม้ครับจังหวะแรกเป็น ขนาครับรับได้ไวนะครับโอ้โหบุญยงพัฒนาลื่นล้มครับ
ลื่นล้มแล้วครับตอนนี้เจ้าภาพ
ควบขึ้นมาไม้ที่สองสู่ไม้ที่สามครับ จังหวะส่งไม้ใกล้เคียงนะครับมาดูเข้าสู่ไม้สุดท้าย
ล้มสองครั้งแล้วพวกเองตรงนี้
วิ่งยาวๆจังหวะส่งเอาละครับพวงตีครับไม้ส่งไม้เป็นยังไงครับพวงตีครับสับขึ้นมาสับขึ้นมาโคกใส่พวงตีครับเป็น
ล้มสองครั้งแล้ว
โอ้ย
ฟ้าเข้าก่อนนะครับ
ฟ้าเข้าก่อนนะครับนี่โอ้
ครับผม
เป็นห้วยสิงห์นะครับ
บ้านจาน สตรีวิทย์นะครับคุณครูกำกับช่องวิ่งนะครับ ตามนี้เลยนะครับเอาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับขนาดมอนตาเตรวทับดัด
เอาละเสื้อเองไหน
ตชดตาตุม
พี่บิ๊กจัดให้ไม่เห็นมีเลย
อังกร
ทำไมเสื้อเองไม่มีพี่บิ๊กจัดให้ล่ะ
บ้านจานและก็สตรีวิทย์นะครับ เป็นรายการใหญ่นะครับจับตาดูดีๆครับท่านใดที่กำลังกินข้าวอยู่
ฮะ
ระวัง
โอ้ ยังไงครับ
มา
เอาเลยครับว่างั้น
อังกร โอ้คุณเจษฎากรอังกรนะ
ใช่ครับอังกรรวบขึ้นมาส่งไม้ได้ไวด้วยต่อชะดอรับไม้ครับ
โอ้ย ตชด
เอาละครับ
ตชด
รวบขึ้นมาต่อชะดอ
อังกร
ส่งเข้าสู่ไม้สาย
โอ้ยตชด
ต่อชะดอ
ตชดไป
เข้าโค้งได้มา
ตชด
ยาวๆเข้าสู่ไม้ที่สี่ครับสีม่วงต่อชะดอ
อังกรตชด
ส่งไม้สี่รับได้ก่อนแล้วก็วิ่งลวดเดียวครับ
โอ้ ย หนึ่ง
เข้าเส้นชัยต่อชะดออังกรทับดานมอน
สองสามสุดยอดมาขอเสียงปรบมือคณะกรรมการกำกับช่องวิ่งนะครับให้ท่าน สลับช่องวิ่งนะครับ มาเป็นช่องวิ่งที่3 4 5ครับขยับออกมาอยู่ที่3 4 5นะครับ มัธยมนะครับเอา3 4 5เลยนะครับ 3 4 5นะครับ
วัดตะเตรียวทับดักนะครับ ธงขาวขึ้นมาปล่อยตัวออกไปวิ่งย่อๆกันอยู่ ผ่านโค้งที่หนึ่งก็ยังดูไม่ออกว่าใครนำนะครับยังคุกคีทุสีครับ วิ่ง
หกใส่
ยาวๆขึ้นไปเข้าสู่ไม้ที่สองครับส่งไม้ ตามมายาวๆโอ้ยังสูสีครับ
อาจจะลื่นอาจจะลื่น
เข้า สู่ ไม้ที่สามครับรับไม้แล้วก็วิ่งตามๆกันไป ผ่านโค้งออกมาก็ยังดูคุกคีเช่นเดิมครับ
โอ้โหขาดเลย
ไล่เสือครับ
เข้มแข็ง
เข้าสู่ไม้สุดท้ายครับไม้ที่สี่ ตามวิ่งกันไปก็จะเป็น
โคกใส่
บ้านจานนะครับ
บ้านจานและก็ตาเตรวนะ มาดูมาชมครับรายการสุดท้ายของเรา
ปล่อยออกไป
จานจาน
เข้าสู่โค้งแรกเป็น
จานโอ้โหยังไง
สับขึ้นมาเป็นจาน
จานโคกใส่เอาโคกใส่ลื่น
ตาแตรวครับโอ้
จานจานตาเทวตาเตรวตาเตร
ตาแตรววิ่งเร็วแชร์ครับเข้าสู่ไม้ที่สาม ออกตัวมาแล้วยัง
วโอ้โห ไป
เป็นธงขาวอยู่นะครับ
ยังไง เอาครูดาวยังไงโอ้โห
ตาแตรวรับไม้ก่อน
ยาวเลยอย่างนี้ครับโอ้โห
ตาแตรวจานโคกใส่
ครับผม